อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา
แพทรู้ไหมว่า พ่อกลัวอะไรที่สุดอะ
ไม่รู้สิคะ กลัวบิวตี้ไม่รักมั้ง
บิวตี้เขาเป็นแค่หลาน ถึงพ่อจะรักเขามากแค่ไหนอะ ก็ไม่เท่ากับลูกหรอกนะ
เหรอคะ แพทไม่เห็นจะรู้เลย
สิ่งที่พ่อกลัวมากที่สุดอะ ก็คือ พ่อกลัวว่าจะสูญเสียคนที่พ่อรัก เหมือนที่พ่อสูญเสียแม่ไปไง
พ่อคะ พ่อรักแม่มากใช่ไหม
ยิ่งกว่าชีวิตของพ่ออีก พ่อถึงได้เสียใจไง ที่พ่อช่วยแม่อะไรไม่ได้เลย
พ่อโกรธแพทใช่ไหมคะ ที่แพททำให้แม่ตายอะ แม่ต้องตาย เพราะว่าแม่คลอดแพท
ไม่นะ มันไม่ใช่ความผิดของแพท แม่เขาหัวใจวายตายอย่างเฉียบพลัน แบบที่ไม่มีใครเขาคาดคิดมาก่อน
ถ้าไม่ใช่ความผิดแพท ทำไมพ่อไม่อยากเห็นหน้าแพทล่ะคะ
ใครบอกแพทอะ
พี่เลี้ยง ทุกครั้งที่แพทดื้อ เขาก็จะบอกแพทว่าไม่มีใครรักแพท แม้แต่พ่อก็ไม่อยากเห็นหน้า
มันไม่จริงเลยนะ พ่อรักแพทที่สุด รู้ไหม แต่แพทอะ เหมือนแม่มาก ทุกครั้งที่พ่อเห็นหน้าแพทอะ พ่อก็จะนึกถึงแม่ นึกถึงตอนที่พ่อสูญเสียแม่เขาไป แพทต้องรู้นะ ว่าพ่อไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดแพท เหมือนที่แพทเข้าใจเลย
รอคอย ลอยคอกันต่อไป ฮ่า ไงล่ะแย่งแฟนโค้งไปซึมเศร้าเหงาหงอยจ่อยรับประทานกันเลยทีเดียว เฮ้ย
นี่เจ้าเสือ แกรู้ไหมว่าบิวตี้อ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากเจอหน้าฉันอีก
นายนะไม่ทันผู้หญิงคนนั้นหรอกผู้หญิงคนนั้นน่ะจริงๆเขาเหมาะกับเสือโคร่งมากกว่า
นาย นายหลอกฉันทำไมอ่ะ ทำไมนายไม่พูดกับฉันตรงๆ นายรู้ไหมว่าฉันเสียใจ นายมันใจร้าย คนใจร้าย
เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน หากนางยังไม่ได้รับจุมพิษจากชายที่นางรักยิ่งกว่าชีวิต นางก็จะกลายเป็นนกตลอดไป
เราจะทำอย่างไรให้นางหายโกรธทีภพคะ หากนางยังไม่ละทิฐิ นางจะแก้ไขคำสาปสุดท้ายนี้ได้อย่างไร
คุณหนูคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วคุณหนูก็ต้องแผ่สุขสนให้กับคนที่บริษัทที่เคยทำเวรทำกรรมร่วมกันด้วยนะคะ
จ้ะ จริงด้วยสินะ ฉันต้องขออโหสิกับคนที่ฉันเคยไล่ออกทุกคนด้วย แต่จะจำหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแย่จัง
แค่คุณหนูรู้สึกเสียใจก็เป็นบุญแล้วค่ะ
พ่อ แม่ อีกแค่2 วัน บิวตี้ก็ต้องกลายเป็นนกไปตลอดชีวิตแล้วนะ บิวตี้กลัว
บิวตี้ ฉันขอคุยกับเธอหน่อยสิ ได้ข่าวว่าเธอโกรธพ่อกับพี่ทีเหรอ
ฉันไม่โกรธอากรหรอก ฉันรู้ว่าอากรน่ะตั้งใจดี แต่ในที เขาจงใจหลอกฉันน่ะ
ฉันว่าเธอ ควรจะไปเคลียร์กับพี่ทีเขานะ
ไม่ต้องไปเคลียร์แล้วล่ะแพท แล้วก็เรื่องที่ฉันเป็นสัตว์ประหลาด เขาก็รู้แล้วด้วย
ฮะ เขารู้ได้ไงอะบิวตี้ เธอบอกเขาเหรอ
เปล่าหรอกเขาเห็นเองอะ
หรอ แล้วพี่ทีเขาว่าไงบ้างอะ
เขาก็บอกว่า ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม ฉันไม่เชื่อเขาหรอก
โหยบิวตี้ พี่ทีเขาพูดขนาดนี้แล้วว่าเธอยังจะดื้ออยู่อีกเหรอ ทีทีอะ จะแบกมันไว้ทำไม หนักจะตาย
ค่อยเคลียร์หลังส่งงานคุณเกรซเสร็จละกันอีกแค่วันเดียวเท่านั้น
ก็ดีเหมือนกัน รอแค่วันเดียวอะไม่เป็นไรมั้ง ว่าแต่เรื่องงานอะมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ดีเลย ไปดูให้หน่อยว่ามีอะไรต้องแก้บ้าง
อืม
ไปกัน
โอ้โหชุดนี้โอเคเลยนะบิวตี้แต่ฉันมีติดเรื่องกระโปรงนิดนึงอะ
ทำไมคะ
ความยาวกระโปรงอะมันต้องสั้นไปเลยมะหรือถ้าไม่สั้นไปเลยมันก็ควรจะยาวไปเลยอะตอนนี้มันแบบก้ำๆกึ่งๆ
โหนี่จะเรื่องความยาวโปรงเราเอาขึ้นนะคะตัวจะขอเสนอความเห็นเลยค่ะว่าช่วงอกเนี่ยนะคะเอาลงมาหน่อยค่ะจะได้โชว์ความเป็นหญิงนิดนึงแล้วจะเข้าเอวหรือว่าเข็มขัดมาคาดเนี่ยให้เป็นอกเอวสะโพกค่ะจะเลิศกว่าเยอะค่ะชนะเลย
คุณบิวตี้คะพรเย็บเสร็จแล้วค่ะ ไอ้ ไหนดูสิ โอเคเลย
เลิศ
ดีมากพรส้มเชง
ตัวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
สิคะ สวยมากจ้ะป้านวลอะไรนะจ๊ะ โอเคจ้า ฝากด้วยนะเด็ก
เลือกแบบ หนึ่งนะครับ อ้าว อุ้ย คุณพี่ขาเป็นไรคะไม่สบายเหรอคะ เอ้า
ทุกคนฝากด้วยนะ ได้ค่ะ
พักให้สบายนะคะ คุณที่เป็นไรอ่ะ อ้าว
กระโปรงเป็นยังไงบ้างคะไหนขอแพทดูหน่อย
โอ้ย ไม่มีใครคุยกับตัวเลยอ่ะ มาสักใกล้เชียว
หลังจากเสร็จงานเกรซ เราจะคุยกันนะ ฉันจะให้อภัยนาย และจะบอกรักนาย ก่อนที่ฉันจะกลายร่างเป็นนกตลอดไป เชิญทุกคนเข้ามาข้างในเลยค่ะ ตามบิวตี้มาเลยค่ะ นั่งเลยค่ะป้าจันป้านวล
นี่บิวตี้ เธอรู้ไหมเนี่ยว่าเธอเปลี่ยนไปมากแค่ไหนอะเมื่อก่อนนะ ไม่เห็นเธอจะสนใจใครเลย
ก็ต้องขอบคุณพวกเธอแหละ พวกเธอเนี่ยช่วยกันสอนฉัน
วันนี้สู้ๆนะ
ขอบใจจ้ะ
วันนี้เวทีสวยมากเลย
ขอบใจจ้ะทุกคนช่วยกัน
ทำเองเหรอตัดเองเหรอ
พี่มั่นใจนะว่า ทุกคนจะต้องประทับใจงานของบิวตี้แน่นอน
ขอตั้งใจทำงานก่อนนะคะ เสร็จงานแล้วค่อยคุยกัน
ครับ
โถ่เอ้ย หายงอนกันได้แล้วคู่เนี้ย
คุณเกรซ
เกรซสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
หวังว่าสิ่งที่ฉันจะเห็นคงไม่ทำให้ฉันเสียเวลาบินกลับไปกลับมาหรอกนะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าในงานเนี้ย เราใส่จิตวิญญาณของธนบวรทุกคนลงไป และนี่ค่ะ ทีมงานของฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่าคุณเจตจะถอนตัวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเลือกคุณเพราะไม่มีคู่แข่ง หรือเลือกเพราะ สงสารหรอกนะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
เริ่มงานได้แล้วจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออกไป ถอยออกไป ออกไป พี่ใจเย็นก่อนนะพี่ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะปี
นี่มันอะไรกันอะ
แกไอ้ฆาตกร ไอ้ฆาตกร
เรื่องที่พ่อคุณตาย ไม่เกี่ยวกับพ่อผมเลยนะ คุณเข้าใจผิดแล้วพิวลา
ตอนนั้นพ่อเธอทำผิดกฎ ฉันจำเป็นต้องไล่เขาออก
อุปปากไอ้แก พ่อฉันเป็นคนดี แกใส่ร้ายพ่อฉัน
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะค่อยๆพูดกันก็ได้นะ
ใจเย็นก่อนพิวลา ไม่เห็นต้องฆ่ากันให้ติดคุกติดตารางเลย มันไม่คุ้มกันหรอก
คุ้มสิคุ้มสิยิ่งกว่าคุ้มไหนๆแกก็ทำลายชีวิตฉันแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันต้องฝันร้ายตั้งแต่เด็ก และแกยังจะฟ้องฉันอีกตอนนี้ ฉันไม่มีอะไรจะเสีย
ว่า
ถอยออกไป ฉันจะยิงมันเดี๋ยวนะ ฉันจะเอาชีวิตคนที่มันฆ่าพ่อฉัน ฉันอยากเห็นธนมวลพินาศ ฉันเห็นพ่อฉันตายยังไง แกจะได้เห็นคนที่แกรักตายไปต่อหน้าแกอย่างที่ฉันเห็น
บิวตี้ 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 ใครก็ได้ช่วยเรียกรถพยาบาลที
เดี๋ยวแพทไปเรียกค่ะพี่ดี
บิวตี้ บิวตี้
ไม่ปลอดภัยดีใช่ไหม
พี่ไม่เป็นอะไร บิวตี้ทำแบบนี้ทำไม ถ้าบิวตี้เป็นอะไรไปพี่จะอยู่ยังไง
ฉันรู้แล้ว ฉันรักนาย ยิ่งกว่าชีวิต จริงด้วย
บิวตี้ ไม่นะ บิวตี้ บิวตี้
บิวตี้ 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 บิวตี้
ลูกรักของแม่ แม่ช่วยลูกไม่ได้ แม่ช่วยลูกไม่ได้
บิวตี้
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 บิวตี้ บิวตี้
นี่หนูดูเมนูนี้สิลูก
น่าจะไปทำที่ร้านนะคะมามี
อ้าวป๊าป๊ามาแล้วลูก
ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
แต่นี่ไม่เป็นงานแอนตี้เกรสเหรอ
ไม่ค่ะ น้องออนยังไม่อยากไปเจอหน้าใครๆนะคะ
ยังตัดใจจากนายทีพบไม่ได้อีกเหรอ
ก็ต้องใช้เวลาหน่อยสิคะคุณ
น้องออนไม่อยากวุ่นวายใจนะคะป๊าป๊าอยู่ห่างๆดีกว่า
ก็ดีละ ฮัลโหล ที่ไหนอะ แล้วคุณปลอดภัยดีนะ ได้เดี๋ยวผมไปหา
ใครเป็นอะไรคะป๊าป๊า
บิวตี้ ถูกยิงที่งาน
อุ้ยตายแล้ว แล้วพี่บิวตี้เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
เห็นเขาบอกว่าสาหัส
น้องขอไปเยี่ยมพี่บิวตี้ได้ไหมคะนะคะป๊าป๊านะคะ นะคะมามี นะ
ค่ะคุณเจต
คุณออน คุณรู้เรื่องคุณบิวตี้หรือยังครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปรับนะครับ
ค่ะค่ะเจอกันค่ะ เดี๋ยวคุณเจตจะมารับน้องออนนะคะ น้องออนขอไปเยี่ยมพี่บิวตี้นะคะป๊าป๊าไม่รู้พี่บิวตี้เจ็บแค่ไหนน้องออนอยากไปเยี่ยมนะคะนะคะ นะคะ
ตามใจแล้วกัน โตแล้วตัดสินใจเอง
ขอบคุณมากนะคะป๊าป๊าขอบคุณมากนะคะมามี
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา